เข้าเกม <coughs> สวัสดี มาครับข้อแรกขวานครับพลิกนะ ขวานทุบ ใช้ที่นี้ อุ้ยเจ้ากบ เย่ คราฟแมนภาคสอง แต่เป็นไปนะ ไปลงเหมืองกัน ไม่ได้ลงเหมืองดีหาหินหาหิน นี่ โอ้ ไม่ทำ ไป ให้เจ้าหมาน้อยสวัสดี แค่นั้นแหละนะ ต้องทำอะไรมาก คลิปนี้ก็น่าจะลงพรุ่งนี้หรือวันนี้ก็ได้นะ เห็นคลิปนี้ ใครด้วยนะ ครับแมนก็นะครับแมนไม่ใช่แมน เอาลืม อุ้ยเผื่อครับถ้วยด้วย ลูกค้ามาทำไมถ้วย รันเชกัน เอาชีวิตรอด1 วันพอเอาชีวิตรอด1 วันพอ โอเค ไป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  ไปหาทำเลก่อน มาเรื่องต่อ นี่ 5 ครบ24 ชั่วโมงเมื่อ จะมืดแล้วนะ เดี๋ยวสร้างไม้เสร็จก่อน ทัช อุ้ย แน่นอน ก็สำหรับวัน สำหรับนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ ครับบ๊ายบาย สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบาย